สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมินในวันพฤหัสที่ยี่สิบห้าสิงหาคมเนาะจ้ะก็มาพอกันในรอบบ่ายเนาะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามอาจารย์พี่แม่หนุ่ยพารวยแล้วก็แนวทางของหนูผีพเนจรเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามกันก่อนเลย แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางสามตัวบนนะพี่น้อง เพิ่นให้วิ่งบนที่หลักสี่กับหลักเก้าเด้อจ้างวดนี้ชุดสามตัวที่เพิ่นให้ก็คือศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ สองเก้าสี่ สามเก้าสี่ต่อด้วยแนวทางสองตัวบนเก้าสี่เนาะจ้ะ ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างอาจารย์หนุ่มสารคามเพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลักห้าเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวล่างที่เพิ่นให้ก็คือสองห้า สามห้า หกห้าและแปดห้าเด้อจ้าวิ่งล่างห้า สองห้า สามห้า หกห้าและ แปดห้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนหลักสี่กับหลักเก้าเนาะจ้าฟันให้สองตัวบนเก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดสองตัวเก้าสี่แนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลข เอาไว้เป็นตัวเลือกในการซื้อ lottery กันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็มักแปดห้าห้าแปดนะพี่น้องเนาะมักคือกันบ่คอมเมนต์มักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์พี่เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งก็เป็นแนวทางสองตัวบนล่างเนาะจ้ะสองตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ดและหกแปดนะจ๊ะสองตัวบนห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ดและหกแปดต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นก็ได้ให้หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเด้อสองตัวล่างหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งเด้อจ้าแนวทางของอาจารย์พี่หนึ่งกันยายนเนาะจ้าแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแม่หนุ่ยพารวยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักหกกับหลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสามตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งและเก้าศูนย์หนึ่งนะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวที่เพิ่นให้ก็คือหกหนึ่งนะจ๊ะเน้นให้หกหนึ่ง หกศูนย์หกเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าและศูนย์เก้านะจ๊ะ เน้นสองตัวให้หกหนึ่งหนึ่งหกเลยพี่น้องเด้อต่อด้วยหกศูนย์หกเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าและศูนย์เก้าแนวทางแม่หนุ่ยพารวย ไปเบิ่งต่อชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของหนูผีพเนจรนะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งก็สรุปผลคำนวณให้แล้วเนาะจ้ะงวดนี้เนาะจ้ะหนึ่งกันยายนก็ เน้นฟันบนให้ที่หลักหกด้วยพี่น้องเด้อชุดสามโต๊ะที่ให้ก็คือสี่หกหนึ่ง สี่หกสองต่อด้วยชุดสองโต๊ะหกหนึ่งและหกสองนะพี่น้องเด้อเพิ่นให้มา สองหางนะพี่น้องเนาะสี่หกหนึ่งสี่หกสอง หกหนึ่งและหกสองนะพี่น้องเด้อแนวทางของหนูผีพเนจรแค่ไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันนะจ้าแนวทางตัวเลขบ่หลายเพราะว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามอาจารย์พี่แม่นุ่ยพารวยเนาะจ้าหรือว่าหนูผีพเนจรจดไว้เบิงแคปเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า